บ่าวที่สวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับฮานอยประจำวันจันทร์นะครับที่ สิบแปดนะครับสิงหาคม หกแปด เสียงแจ้วมาอีกแล้วกับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมเนาะอ่ะก่อนอื่นบ่าวที่ขอสวัสดีนะครับแม่แม่สมาชิก เอฟ ซี ขาประจำนครสวัสดีนะครับพี่พี่สมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับสำหรับแนวทางฮานอยนะครับวันนะครับจันทร์สิบแปดนะครับสำหรับวันนี้นะครับยังไงขอเป็นวันดีๆเลยนะมาพร้อมกับอากาศที่สดชื่นนะครับสำหรับวันนี้เนาะนะครับสำหรับแนวทางก็คัดคือเก่านั่นแหละสำหรับแนวทางเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางจากบ่าวทีทุกๆแนวทางถือว่าคัดเน้นหมดนะครับสำหรับวันนี้นะครับอ่ารับพนานะครับลงคลิปละสลับแนวทางรับพนาเกิดชื่นชอบก็นะครับไปติดตามรับชมนะครับวันนี้มีแนวทางเลขธูปกุมารไข่ด้วยนะมาเช็คเลขธูปกุมารไข่ก็จุดธูปขอพรตะไคร่ละนะครับเปิดตะไคร่หนุนโชคหนุนดวงเนาะนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวมาสรุปผลฮานอยเมื่อวานว่าเป็นอย่างไรเป็นมัดรวมเนี่ยมาเช็คนะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยสำหรับแนวทางฮานอยเนาะนะครับอ่ะมาดูสรุปผลคร่าวๆกันก่อนเนี่ยมาเช็คนะครับแล้วค่อยไปดูฮานอยวันนี้กันนะครับเมื่อวานนะนะครับอ่าผมเด่นห้ากับเจ็ด เจ็ดกับห้าสำหรับเมื่อวานนะนะครับนะครับเทียบเคียงซีน้อยน้อยคิดนะพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะนะครับสำหรับสรุปผลผมได้มาเช็คนะครับเนาะนะครับกระชากเมื่อวานนี้ห้าสองแปดห้าสองนะนะครับห้าสองแปดห้าสองนะครับสำหรับกาชาดนะนะครับมีไหมห้าสองแปดไม่มีนะครับอ่าห้าสองชุดนี้นะนะครับห้าสองมาชุดนี้สำหรับกาชาดเนาะอ่านะครับ นะใครจับกาชาดห้าสองก็โชคดีไปนะครับ แต่ว่าอ่าสามที่นั่งไม่ลงนะนะครับห้า สองแปดเนาะ อ่านะครับแล้วก็นอยกิจนะครับ อ่านอยกิจเนาะนะครับสามศูนย์แปดนะครับห้าสี่นะครับสามศูนย์แปดห้าสี่เนาะนะครับ อ่าให้เจ็ดกับ อ่าแปดนะครับให้เจ็ดกับแปดเนาะห้าสี่มาช่วงนี้นะนะครับ สำหรับอ่านอยกิจเนาะ มาตัวนี้เลยนะครับ นอยกิจมาตัวนี้เลยนะห้าสี่นะ อ่าช่วงนี้นะครับ แล้วก็พิเศษนะนะครับอ่าพิเศษนะนะครับห้าศูนย์เก้าศูนย์แปด ห้าศูนย์เก้าศูนย์แปดนะครับ ห้ากับเจ็ด ห้าเป็นหลักร้อยเนาะนะครับ อ่าศูนย์แปดไม่ลงนะครับแล้วปกตินะศูนย์เก้าหนึ่งสองสาม ศูนย์เก้าหนึ่งสองสาม ห้ากับเจ็ดแล้วก็ วี พี นะครับหกสี่หนึ่งแปดเจ็ด หกสี่หนึ่งแปดเจ็ด ลงไม่ถึงนะครับเมื่อวานนะครับเอา เจ็ดลงนะครับเจ็ดเก้าเนาะนะครับแต้มเดียวแล้วก็หกสี่หนึ่งไม่มีนะครับอ่ะก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับเมื่อวานนะนะครับอ่า ไปผูกอ่านอยกิจกับกาชาตินะเมื่อวานนะครับเอานะครับผม นะครับอ่ะเหนื่อยก็พักรักเข้าไปต่อได้มาชิกนะครับถือว่าคาดและสลับในทางแนวทางไม่เข้าไม่หลุดเนาะนะครับตามกันต่อฮานอยวันนี้นะครับผม ฮานอยวันนี้นะครับ ยังไงขอเป็นวันดีๆเลยสำหรับฮานอยวันนี้เนาะนะครับ ฮานอย วัน นี้เนาะวันที่ อ่าสิบแปดนะ ทับ แปดทับหกแปดเนาะนะครับยังไงขอเป็นวันดีๆเลยสำหรับวันนี้นะนะครับ นะครับถือว่าคัดแล้วนะครับผมเนาะนะครับเป็นมัดรวมนะ นะครับเป็นมัดรวมเลยมาเช็คนะครับ อ่ะมาดูตัวเด่นนะสำหรับสายออกกำลังกายนะครับ เด่นนะครับอ่าวันนี้ผมเด่นนี้นะ หกกับ แปดนะเด่นหกกับแปดนะมาเช็คนะครับเนาะนะชื่นชอบ อ่าแคปเลยนะครับบางทีเข้ามาหกแปดแปดหกต้องระวังด้วยเนาะนะครับ วิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายแล้วตามด้วยสองตัวเด่นเด่นสองตัวเนาะ สองตัวเด่นเด่นสองตัวนะครับอ่ะเด่นหกนะ หกศูนย์ หกหนึ่งเนาะ หกสองนะเด่นแปด แปดสามนะอันนี้แปดสามเนาะ แปดสี่ แปดห้านะเด่นแปดเบิ้ลนะ หกหก แปดแปดสำหรับแนวทางเบิ้ล แคปเลยนะครับ เดี๋ยวมาเน้นในตัวเน้นเนาะ ช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์นะครับเออไม่ได้ไลฟ์ขบวนด่วนนะช่วงนี้นะครับเด่นหกแปดแปดหกนะสมาชิกบางทีเข้ามาเป็นคู่ต้องระวังด้วยหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง แปดสาม แปดสี่แล้วก็แปดห้าเนาะนะครับตัวเน้นนะ หกสอง สองหกอันนี้ระวังเก้านะครับแล้วก็ แปดสี่เดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับจะปลอดภัยเนาะนะครับสลับสายกระดกหัวดูแล้วกันในมาชิกเบิ้ลหกหกแปดแปดสลับในทางเบิ้ลนะครับผมเนาะนะครับอ่ะแคบเลยสลับมาชุดจับคู่เด่นสองตัวนะ แล้วก็ตามมาด้วยสามตัวเด่นเด่นสามตัวเนาะ สาม ตัวเด่นเนาะ สามตัวเด่นสามตัวนะครับ หนึ่งหกสองนะ อ่า สามแปดสี่นะแล้วก็ สี่แปด ห้านะสลับมาชุดสามไปนั่งสามชุดคือเก้านะครับผม นะนะครับเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งเนาะสำหรับในทางฮานอยนะครับอ่าประจำวันจันทร์นะครับสิบแปดเดือนแปดหกแปดเนาะนะผมเด่นหกกับแปด แปดกับหกนะนะครับวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายในมาชิกนะครับเนาะนะถ้าจับคู่ก็หกแปดแปดหก หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง แปดสาม แปดสี่แล้วก็แปดห้าผมเน้นหกสองกับแปดสี่เดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับเนาะนะครับเออนะครับสายสายกระโดดหัวหกกับเก้าก็ดูแล้วกันในตัวเน้นเนาะนะหกหกแปดแปดสลับในทางเบิ้ลนะครับผมอ่ะแคปเลยสลับชุดจับคู่เด่นสองตัวและสามตัวเด่นก็หนึ่ง หก สอง สาม แปด สี่แล้วก็สี่ แปด ห้าก็จะประมาณนี้สลับในทางฮานอยวันนี้ยังไงขอเป็นวันดีๆเลยนะครับสลับวันนี้ขอมาสองนั่งสายมานั่งเนาะสำหรับ วันนี้นะมาชิกนะครับอย่าลืมชื่นชอบในทางลาวพัฒนาก็อย่าลืมไปติดตามรับชมลงคลิปและพร้อมในทางเลขทูปอ่ากุมารไข่นะครับเพื่อมีโชคมีดวงนะครับผมอ่ะนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิกขอบคุณทุกๆการติดตามจากสมาชิกที่มาติดตามใหม่ไว้ดูกันแล้วกันไว้เจอกับผมที่ต่อไปช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ